สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official จ้า ที่เก่าเวลาเดิมมาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า หลังจากเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้ว แม่หนุ่ยก็สิมาถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาอยู่ไสแหน่ มื้อนี้เฮาก็อยู่ดงมะไฟ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะจ๊ะ งานบุญผะเหวดเพิ่นมาฮอดจอดถึงแล้ว แม่หนุ่ยก็สิพาพี่พาน้องถามข่าวลูกเต้าแต่ละคน เมื่อคืนว่าไปนอนไสอยู่ไสกันแหน่ สวัสดีครับ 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 เมื่อคืนพากันนอนไส
นอนกับพี่เปา
นอนกับพี่เปาฟิล์มล่ะ
กันครับ
ต้นน้ำล่ะ
นอนอยู่บ้านพักครับ
นอนอยู่บ้านพัก หมู่ไหน หมู่ 9 หรือหมู่ 14 หรือหมู่ 4
ก็บ่รู้
ฮะ
ผมก็บ่รู้ผมก็
นอนอยู่โดมบ่ อยู่โดมคือหมู่ 4 ถ้าอยู่โดมนะหมู่ 4 หาในบ้านนะหมู่ 9
ผู้ไก่ครับบ่มีอันเลี้ยงแกงอะไรอยู่ติ
คือบ่บอกแหน่
สเปรย์
อยู่บ้านพัก
ผมบอกไว้แล้วนี่
บอกตอนใดพี่
ก็บอกว่าบ่มีนะ
บอกแค่ตอนนั้นว่าบ่มี แล้วก็บ่ทวงคุยอีกว่า ครูครับ ผมบ่มีอันนี้เด้อ
มื้อเช้านี้เขาก็ทักไปว่าไปกินข้าวเนาะ
ผมก็ตอบแชทกูอยู่เด้ล่ะ
พากันนั่งรถคันใดเนี่ย
โฟมมัน
นั่งรถคันสีขาว
คันใหม่นี่บ่
คันเก่าครับ
คันใด
คันนี้ คัน
คัน อ๋อ คันเก่า ฟิล์มล่ะขี่คันใด อ๋อ นึกว่าขี่รถ
คันมาก่อน
คันนั้น จั่งใด๋ค่อยหายใจออกซั่นเนาะ กินข้าวกินน้ำไปลูก
กินส้มตำแล้วครับ
กินส้มตำแล้ว
วันนี้งานที่
เมื่อกี้คือเห็นแบมแวบแวบแบมไปไหนแล้ว
ไปอาบน้ำนะครับ
อ๋อ พากันมารออาบน้ำบ่เนี่ย ขอบคุณครับ ไม่รบกวนแล้วครับ
ครับ
ครับ บาย
บ๊ายบายครับ
จ้า ขอบคุณครับ บรรยากาศตอนนี้ฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อคืนเพิ่นว่าฝนตกเด้ ฝนตกมื้อคืน แต่ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าหวังว่าท้องฟ้าคงสิปลอดโปร่งเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกิน สถานที่กว้างขวางจ้ะพี่น้อง เหมาะสำหรับการเต้ยเสดิร์ด ยายไลสวัสดีครับ รอบที่เท่าไหร่อาบน้ำเนี่ย
โอ้ก็รอบที่สองเมื่อเช้าก็อาบที่บ้าน
รอบที่สอง อ๋อ อาบทำไมถ้าอาบดุเขาว่าคนสกปรก
ตอนนี้คนกำลัง ปูสาดเต็มเลย
เดี๋ยวฉันจะไป
ไปเลย
อ๋อโอเค
พี่น้องกำลังมานั่งทาน
ค่ะค่ะไปอาบน้ำเลย รีบๆทำเวลา เดี๋ยวคลิปที่10มันจะค่ำก่อน ไปแล้วยายไล่ไปอาบน้ำพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ โอ้ยนี่ คำคมไหมอย่าตำหนิคนอื่นเขาในเมื่อตัวเราก็ไม่ต่างกันวู้ถือใจเถอะวะ แต่ละคำนี่พี่น้องถือใจขนาดเลย อย่าให้ความเกียจค้านเป็นอุปสรรคในการทำงาน ลูกเต้าก็กำลังขนสิ่งขนของ ที่โรงเรียนบ้านดงมะไฟเด้อจ้ามาเนี่ยเด้อ เอิญสวัสดีค่ะ อ้าว บิดเข้าไป อาบน้ำแล้วบ่เนี่ย กำลังสิไป เตรียมตัวอาบน้ำพี่น้อง เอิญมาขั้นไหนอะ ขั้นใหม่ปาดบ่อบเศร้าหน้าติ
โอ้ยรู้ว่ามันของโตกัน
<laughs> เบิ่งกันเนี่ยล่ะแข็งแกแดเด้ <laughs> เพิ่นว่ารถแอร์บ่เย็นเพิ่นว่า
กินยังบอ
บอจ้า
กินยังบอพี่จ้างกินยังบอกินยังบอ
ไปเอาตัวโบที่มากินเนี่ยเอิญ
ชูใจหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
กินอะไรลูก
กินหมักแตงโมค่ะ
แจกแล้ว
ขี่คันไหนมาเนี่ย
ขั้นไหมค่ะ
โอ้ บ่อบเศร้าหน้าบัดโทบ่
ได้มันมีสอบ
ขนาดโฟมที่แบบว่าพี่ปอบอกมาเอาวางสีอยู่หัน
กินข้าวไปและล่ะ
ย่างค่ะ
เย็นไม่เย็นก็มาโหลด
เอาตามสบาย อังเปาสวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อละบ่มื้อนี้
ถ้าไหนพ่ออยู่พ่อก็เริ่ม
ติ
แม่แม่
เอาลูกทีมกระจายอยู่นี่บ่แม่นบ่
เขาไปอาบน้ำอาบน้องเนี่ย
ค่ะขอบคุณครับอ้าวสู้ๆ โอ้ย หาทางลงก่อนพี่น้อง ไปหน้าเวทีก่อน ครูเอสวัสดีค่ะ คือสิเมื่อยแท้ เจ้านั่งคันไหน คันใหม่อะเหรอ <laughs> แต่คันใหม่ก็ว่าเจ้าใจขาดแท้เขาว่า เราเมื่อยรถอยู่แล้วหัวจะมาหวดพี่น้อง บ่รบกวนละอ้าวตามฟิล์มมาว่าทั้งทีกันแม่ปีสวัสดีค่ะ
ค่ะไปค่ะแม่ยูทูบ
ค่ะไม่รีบค่ะเพราะว่าวันละคลิป <laughs> บ่ละ
อ๋อแม่3 วัน
ของแช่ไก่น้ำแข็งเราแหละแต่แช่ไก่ น้ำแข็งเราแต่มันมีแต่ไก่ เขาแช่ไก่ แช่ไก่แช่ไก่ พี่น้องเริ่มปูสาดโอ้ยังแล้ว ทางทีมเวทีห้องอะ กำลังสแตนบาย อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็มาถ่ายคลิปคือกันอาจารย์เหลี่ยม หรือเราไลฟ์สดอยู่ สาดคือสถานที่กว้างขวางเลยพี่น้องแต่ว่า สาดคือเป็นสีบางๆตาบ่คือหม่องอื่นเนาะ ถ้าหม่องอื่นถ้าสถานที่อันเหมาะๆจังซี่นี่ สาดสิเต็มแล้วเด้ อันนี้ปลาล้อมปลาแหลม ที่จริงตอนแรกว่าสิลงวัดเนาะพี่น้อง ก็เวทีเฮาสิซ่า ตอนแรกว่าสิลงวัดบัดนี้ฝนตกเมื่อคืนว่าซั่น สถานที่บ่อำนวยมันจืดมันแฉะ เพิ่นก็เลยย้ายมาเป็น โรงเรียนเนาะจ้ะ เวทีเฮาก็เลยซ่า เพราะว่าเพิ่นย้ายสถานที่ ออกจากนี้ก็สิเดินทางไปทางสารคามคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิระยะทาง300กว่ากิโล มื้อนี้200กว่าเนาะ แม่ค้าแม่ขายก็หลายพุ่น พี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามทางสวัสดีค่ะ แล้วก็ติดตามก็ฝากติดตามทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนบายบายค่ะ